สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องบุญเพ็งพากินพาเลียเนาะ มื้อนี้สิพาชมตลาดบ้านนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ที่เป็นเครื่องมือสร้างสร้างเหล็กสร้างไม้สร้างปูนสร้างไฟฟ้ากระบี่แหวนต่างๆครับผมหรือจะใส่เครื่องไม้เครื่องมือไว้จ่อยเยี่ยมของเจ้าของครับเออครับเบิ่งเอาซื้อเอา สีขาวเหลือง รถยนต์รถไถครับ แบบ
ตัวเด็ด อยู่ในนี่ก็มีอยู่นี่
แต่ จงจำไว้ก่อน จะสาย
เป็นสวยอ่ะ
เกงก็ได้ ใส่ ชิมดูก่อนได้นะจ้าบักขามภูพานนะจ้าชิมก่อน มาบริษัทเห็นมาสิบกว่าปี
เป็นยังยืดยังไงก็ใส่ได้
แล้วก็มีทรงเนี้ย
เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อมาซื้อกระเป๋าก่อน ตัวละสองร้อย
เดือนละร้อย
ที่เอามาติดจะขอแล้วก็ป้ายเอานะ เอาไม่เหนียวเอาไปกินไป ยี่สิบบาทก็พอเนาะ
ก็อยู่นี่คือหอมแถบจิอันเยอะเลย
เดียวเดียวนี่
ใกล้บอก ขายไปทุกชาติ ปลาไปคาครับ เฮ็ดไหม ปลาไปคาครับ
ขายกำเท่าใดโรงเรียน พอดีกินแซ่บเลย เดี๋ยว กินหลายเลยว่าสะอ่อน
เลือก
คนหา ว่าเป็นไง ปัดแม่ หายไปเลื่อนไปจอยไปไวไว
เขียดทรายไหม
บ่ได้ เปรียบคือ
ป้าเราสิซื้อแล้วบ่ จักบาทอันนี้
สิบบาทจ้า
สิบบาทเก้าโหลด
ซื้อไปเลยบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลขบัญชีหน่อย
ไปยืนรอตรงนู้นที่มันว่างๆนะ
อืม
มีไข่ด้วยไข่ด้วย อ่าแถม
สองหน่วยบ่
ก็สิบบาท
บ่หน่วยละสิบบาท
มาหาข่อยก็ได้
โอ้ย
เอามาตามก่อนเอาเปรียบหมู
บาทสิบบาทไปเลย สีเป็นอย่างนี้หมดเลย อ่าเป็นมะนาวล่องน้ำลายแต่ว่า
มันคิดนี่อยู่เดี๋ยวบ่อยากมา มันพริกพริกเม็ดเล็กนะไม่ใช่พริกจินดานะ
เดี๋ยวนี้เอานี่
ถ้าจินดามันจะถูกร้อยหกสิบบาท
เอาแบบไหน
อันนี้ขายจังได
มันจะเผ็ด
โลห้าสิบ
เล็ก
จ้าครับ
เครื่องมือยาว